สวัสดีครับ ผมจิรพัฒน์เทียมสุพัฒน์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนที่ สิบเจ็ด เรื่องของแข็งและของไหล ในบทเรียนนี้เราจะมาศึกษาสมบัติทางกลศาสตร์ของสสารในสถานะของแข็งและของไหลกันนะครับ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นภาพสะพานภูมิพล ซึ่งเป็นสะพานขึงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนจะเห็นได้ว่าเรานำวัสดุที่หลากหลายมาสร้างสะพานนี้ เช่นเราใช้สายเคเบิลรับน้ำหนักสะพานที่ทำจากเหล็ก หรือเสาของสะพานที่ทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก นักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสายเคเบิลถึงต้องทำจากเหล็ก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราใช้สายเคเบิลที่ทำจากวัสดุอื่นแทน โครงสร้างสะพานจะต้องรับแรงกระทำจากการใช้งานและสิ่งแวดล้อม เราจึงต้องเลือกวัสดุให้เหมาะสมกับการใช้งาน เช่นสายเคเบิลของสะพานทำหน้าที่รับน้ำหนักของสะพานโดยอาศัยแรงดึงภายในสายเคเบิล เราจึงต้องเลือกใช้วัสดุที่สามารถรองรับแรงดึงได้ดี ดังนั้นการศึกษาสมบัติของวัสดุต่างๆ จึงมีความสำคัญต่อการเลือกใช้วัสดุสำหรับสิ่งก่อสร้างในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก สำหรับบทเรียนที่ สิบเจ็ด มีคำถามสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง เมื่อออกแรงกระทำต่อวัสดุที่เป็นของแข็งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร และสามารถนำความรู้เกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร สอง ของไหลที่อยู่นิ่งและของไหลที่เคลื่อนที่มีสมบัติเป็นอย่างไร และสามารถนำความรู้เกี่ยวกับสมบัติของไหลไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ซึ่งสองคำถามนี้เป็นคำถามสำคัญที่นักเรียนควรเก็บไว้ในใจในขณะที่ศึกษาบทเรียนเรื่องของแข็งและของไหล เพื่อที่จะตอบสองคำถามนี้ในภายหลังครับ เนื้อหาในบทเรียนเรื่องของแข็งและของไหลจะมีการแบ่งหัวข้อการเรียนรู้ดังนี้ครับ หนึ่ง ของแข็งและสภาพยืดหยุ่นของของแข็ง สอง ความตึงผิวและความหนืดของของเหลว สาม ของไหลสถิต สี่ พลศาสตร์ของของไหล ซึ่งในวีดิทัศน์นี้เราจะมาศึกษาในเรื่องสภาพยืดหยุ่นของของแข็งกันนะครับ บทเรียนหัวข้อนี้มีจุดประสงค์ให้นักเรียนสามารถอธิบายสภาพยืดหยุ่น และลักษณะการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของวัสดุเมื่อถูกกระทำด้วยแรง ก่อนอื่นเรามาสังเกตสิ่งรอบตัวของนักเรียนกันนะครับ นักเรียนเห็นว่าเรานำวัสดุของแข็งมาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง นักเรียนอาจจะเห็นของใช้ต่างๆรอบตัวเช่นโต๊ะ เก้าอี้ ซึ่งมีแรงกระทำต่อของใช้เหล่านี้ในขณะที่ใช้งาน นักเรียนคิดว่าแรงที่กระทำต่อของแข็งเหล่านี้มีผลอย่างไรต่อรูปร่างของของแข็ง เราจะมาศึกษาผลของแรงที่กระทำต่อของแข็งโดยสังเกตสถานการณ์ต่อไปนี้กันนะครับ สิ่งที่นักเรียนเห็นในภาพนี้คือฟองน้ำ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับรูปร่างของฟองน้ำถ้าเราใช้มือออกแรงบีบกระทำต่อฟองน้ำ และรูปร่างของฟองน้ำจะเป็นอย่างไรถ้าเราหยุดออกแรงกระทำ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อฟองน้ำถูกแรงกระทำจากมือ รูปร่างของฟองน้ำจะเปลี่ยนไป และเมื่อหยุดแรงกระทำ ฟองน้ำจะคืนรูปร่างสู่สภาพเดิม ในอีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราใช้มือออกแรงบีบกระทำต่อกระป๋องน้ำอัดลมให้เปลี่ยนแปลงรูปร่าง นักเรียนคิดว่ารูปร่างของกระป๋องน้ำอัดลมจะคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมเมื่อหยุดออกแรงกระทำเหมือนฟองน้ำหรือไม่ นักเรียนจะเห็นว่าเมื่อกระป๋องน้ำอัดลมถูกแรงกระทำจากมือเบาๆทำให้รูปร่างเปลี่ยนไป และเมื่อมือหยุดออกแรงกระทำกระป๋องน้ำอัดลมยังสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้ แต่เมื่อกระป๋องน้ำอัดลมถูกแรงกระทำจากมือมากเกินระดับหนึ่ง นักเรียนจะเห็นได้ว่ากระป๋องน้ำอัดลมจะไม่คืนรูปร่างสู่สภาพเดิม ถึงแม้ว่าเราจะหยุดออกแรงกระทำแล้วก็ตาม เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้เรียกปรากฏการณ์ต่างๆ จากสถานการณ์ที่เราได้สังเกตไปนะครับ เมื่อมีแรงกระทำต่อผิวของแข็งจะทำให้ของแข็งมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือเรียกว่าการผิดรูป ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า deformation การผิดรูปแบบแรกที่เราสังเกตได้ คือเมื่อออกแรงกระทำต่อของแข็งจะทำให้ของแข็งมีรูปร่างเปลี่ยนไป แต่ของแข็งสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้เมื่อแรงที่กระทำต่อของแข็งหยุดลง การผิดรูปในลักษณะนี้เรียกว่าการผิดรูปแบบยืดหยุ่น ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า elastic deformation ในขณะที่ของแข็งมีการผิดรูปแบบยืดหยุ่นนั้น จะเรียกว่าของแข็งมีสภาพยืดหยุ่น ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า elasticity การผิดรูปอีกแบบที่เราสังเกตได้ คือเมื่อของแข็งถูกแรงกระทำมากเกินระดับหนึ่ง ของแข็งจะเปลี่ยนรูปร่างไปอย่างถาวรและจะไม่สามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้ ถึงแม้ว่าแรงที่กระทำต่อของแข็งนั้นจะหยุดลง การผิดรูปในลักษณะนี้เรียกว่าการผิดรูปแบบพลาสติก ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า plastic deformation ในขณะที่ของแข็งมีการผิดรูปแบบพลาสติกนั้น จะเรียกว่าของแข็งมีสภาพพลาสติก ซึ่งในภาษาอังกฤษเรียกว่า plasticity เนื้อหาในหัวข้อเรื่องสภาพยืดหยุ่นของของแข็งก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาสรุปสาระสำคัญร่วมกันดูนะครับ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อของแข็ง จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับของแข็งครับ เมื่อเราออกแรงกระทำต่อของแข็ง ของแข็งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง หรือเรียกว่าการผิดรูปครับ การผิดรูปของของแข็งนั้นมีอยู่สองแบบ นักเรียนจำได้ไหมครับว่าการผิดรูปสองแบบนี้แตกต่างกันอย่างไร การผิดรูปเกิดขึ้นได้สองแบบคือ หนึ่ง ถ้าแรงกระทำต่อของแข็งน้อยกว่าระดับหนึ่ง ของแข็งสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้เมื่อแรงที่กระทำต่อของแข็งหยุดลง การผิดรูปในลักษณะนี้เรียกว่าการผิดรูปแบบยืดหยุ่น สอง ถ้าแรงกระทำต่อของแข็งมากเกินระดับหนึ่ง ของแข็งจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปอย่างถาวรและจะไม่สามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้ ถึงแม้แรงที่กระทำต่อของแข็งจะหยุดลง การผิดรูปในลักษณะนี้เรียกว่าการผิดรูปแบบพลาสติก นักเรียนลองมาตอบคำถามกันนะครับว่าสิ่งใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นของของแข็ง หนึ่ง ของแข็งเมื่อถูกแรงกระทำจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สอง ของแข็งที่ผิดรูปแบบยืดหยุ่นจะสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้เมื่อแรงกระทำหยุดลง สาม ของแข็งที่ผิดรูปแบบพลาสติกจะสามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้เมื่อทิ้งวัตถุไว้เป็นเวลานาน สี่ เมื่อของแข็งถูกแรงกระทำมากเกินระดับหนึ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปอย่างถาวร นักเรียนเลือกคำตอบกันแล้วใช่ไหมครับ ข้อความในตัวเลือกที่สามนั้นไม่ถูกต้อง ของแข็งที่ผิดรูปแบบพลาสติกจะไม่สามารถคืนรูปร่างสู่สภาพเดิมได้ ถึงแม้ว่าเราจะหยุดแรงกระทำหรือทิ้งวัตถุไว้เป็นเวลานานก็ตาม
ในเนื้อหาถัดไปเราจะมาศึกษาเกี่ยวกับปริมาณที่ใช้อธิบายการผิดรูปของของแข็งภายใต้แรงดึงกันนะครับ สำหรับวีดิทัศน์นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ